รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4
ดูที่เมนูตัวเองว่ามีคำว่าอะไรบ้าง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวสุนิตา อิ่มเอี่ยม บรรจุเข้ารับข้าราชการครูเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะไอ้ด้วน อำเภอเมือง จังหวัดตาก รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นหัวหน้าตำแหน่งงานบริหารวิชาการ และเป็นครูเวรประจำวันศุกร์ ผลงานและรางวัลที่ได้รับ เป็นแกนนำกลุ่มเมืองตากผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ได้รับการตรวจสอบคุณภาพการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษาอยู่ในระดับดีมาก ผ่านการคัดเลือกจากการนิเทศการสอนแบบ Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษาลำดับที่ 14 เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรมการคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ครั้งที่ 71 เป็นครูฝึกสอนรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันคณิตคิดเร็วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันความสามารถทางวิชาการของนักเรียนระดับกลุ่มเมืองตากประจำปีการศึกษา 2566 ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้ามีวินัยและรักษาวินัยด้วยการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ และมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน และเห็นความสำคัญ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นหรือชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับตัวชี้วัดคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนและให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ารัก เอาใจใส่ เมตตา ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการศึกษาดูงานณโรงเรียนบ้านปากวัง อำเภอบ้านตาก และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ประยุกต์ในการดำรงชีวิตของตนเอง ข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณความเป็นครูด้วยการสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเทสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาและเกิดการพัฒนากับวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ
นี้มีไว้ค่ะก็คือ ถ้าสมมติเห็นเพื่อนเขียนเสร็จช่วยกันยกมือด้วยนะครูจะได้เห็น นั่งลง
ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้แบบ
สวัสดีครับ
Active Learning
สวัสดีค่ะร้านน้องหญิงสุชาวดีคนนคร
ให้เพื่อนๆตั้งใจดูด้วย
เมนูอาหารที่สั่งภาคอีสานครับไข่คิดถึง ชิ้นทอด
โอเค
หมักสัน หอย
ถูกไหมนักเรียน
ถูกเบิงมองไม่เห็น
เยี่ยม
เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้และเป็นปัจจุบันมากที่สุด ในปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย มีจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนรู้ระดับ 3 ขึ้นไปจำนวน 6 คน จากนักเรียนทั้งหมด 7 คน คิดเป็นร้อยละ 85.71 ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียนด้วยการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน
อ้าวฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  โอเค เขียนเลยเดี๋ยวจะครูนี้
มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ ด้วยการเข้าอบรมด้านวิชาการอย่างสม่ำเสมอ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าและบุคลากรในสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเกาะอ้ายด้วน มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้ และอยู่ร่วมกันเหมือนพี่น้อง งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาด้านวิชาการ ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารงานวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ามีการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำแนะนำ ต่อยอดความรู้ ประสบการณ์ เพื่อพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไป